มีความสุขให้ได้ อย่าไปแบ่งแยกว่าเฮ้ยฉันต้องทำงานฉันต้องเหนื่อยและอีกแล้วพรุ่งนี้ฉันต้องตื่นเช้าเนี่ยสิ่งนั้นคือคุณแบ่งแล้วแยกการทำงานกับความสุขคุณออกจากกันอะมันไม่เป็นเนื้อเดียวกันอะ มันโคตรจะต้านฝืนตัวเองเลยอะ อยากสำเร็จไวต้องทำสุขให้ไว แล้วผลงานฉันออกมาดี happy มีความสุข แบบนี้ นะคะเคล็ดลับหนึ่งก็ฝากไว้ให้ทุกคนลองเอาไปใช้กันดูนะเขียนเป้าหมายกับตัวเองทำไมถึงโค้ชชิชาถึงนำย้ำเรื่องเป้าหมายมากๆเพราะเมื่อเกือบ8ปีที่แล้วโค้ชชิชาเขียนการสั่งงานจักรวาลเขียนเป้าหมายให้ชัดเจนว่าอยากทำอะไรอยากเป็นอะไรอยากมีเงิน10ล้านอยากเป็นแพทย์แผนไทยอยากสร้างแบรนด์ทำยาไทยไปไกลทั่วโลก อยากเรียนกับอาจารย์บัณฑิตให้คุณเขียนมันลงไปอะ โดยที่คุณไม่ต้องสนใจว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ คุณจะทำได้หรือเปล่าขอแค่คุณมีความสุข กับเป้าหมายของคุณแล้ว ทำมันทุกวันอะทำสุขมันทุกวันแบบนั้นอะ เป้าหมายมันเกิดขึ้นจริงทุกอย่างเลยคือให้ประโยชน์กับผู้คนมากมายได้สอนเทรดกันขาย ได้ให้ผู้คนได้ตื่นรู้ได้มีลูกศิษย์เยอะแยะมากมายเลย โหแล้วก็เสกนู่นเสกนี่เสกนั่นคือแบบ คุณก็สามารถเป็นแบบนั้นได้ คุณเขียนเป้าหมายลงไป แล้วทำสุขให้เกิดขึ้นในทุกๆวัน เป้าหมายนั้นมันจะค่อยๆขยับเข้ามาทีละนิดทีละนิดทีละนิดแต่ถ้าคุณไม่เขียนมันลงไป คุณจะลืม มันเลยแล้วชีวิตคุณก็จะตื่นมาเหมือนเดิมแล้วก็จะ รู้สึกว่า เมื่อไหร่ ที่ฉันจะสำเร็จมันไม่สำเร็จสักทีใช่ไหมแต่ถ้าคุณเขียนเป้าหมายคุณจะรู้เลยว่าคุณอยู่จุดไหน แล้วคุณจะไปจุดไหน คุณจะไปจุดนั้นได้ยังไงอย่างเงี้ย นะคะก็ฝากไว้เขียนเป้าหมายเนาะ ให้ตัวเองเห็นได้ชัดๆย้ำเตือนทุกวันเลยก็ยิ่งดีเหมือนกันฉะนั้นวันนี้ลูกศิษย์โค้ชชิชาเนี่ย ที่เรียนไปเราสอนให้มีเป้าหมายตลอดมีโกตลอดว่าคุณจะมาทำสิ่งนี้เพื่ออะไร สร้างธุรกิจ หลักถึงเท่าไหร่เพื่อคุณมีเป้าหมายคุณจะรู้ว่า ในวันวันหนึ่งเนี่ยคุณจะต้อง เดินจากจุดนี้ไปถึงจุดนั้นอย่างไรบ้างทำตามคนสำเร็จอย่างไรบ้าง แล้วคุณก็ค่อยๆแกะรอยคนสำเร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็น ความเข้าใจของคุณเองเนี่ย มันก็จะเกิดขึ้นได้จริงเหมือนที่โค้ชชิชาทำมาแล้วเกิดขึ้นแล้วนะคะฝากไปให้ใช้กันเลยนะเทคนิคนี้รับรองว่า สุดจะ work แล้วก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนของคุณหรือว่าคนที่คุณรัก และหวังว่าจะเปลี่ยนชีวิตเขาได้ไม่มากก็น้อยล่ะจากฝีมือการแชร์ของคุณนะ